สวัสดีครับพี่น้องครับผม เจอเจอกันเช้าเช้าอีกแล้วครับผมโอ้ ผมมีธุระนะครับ ไปชลบุรีสามวันครับพี่น้องวันนี้วันจันทร์แล้วครับ
ไล่มาหาอยู่ว่า
แวะมาหาลุง นะครับลุงสวัสดีลุง ยังไงนะเมื่อวานนี้ไปไหนลุงวันอาทิตย์อ่ะ
อยู่ตลาดทุ่งแหลวทุ่งแบน
โอ้ทำงานเลยเนาะ
ทำงานทุกวัน
ครับพ่อหมอนก็สะกิดมาผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเลย
นายก็มาหาเมื่อวานเนี่ย
มา
เราไปต่อตัวแม่มาได้ตัวหนึ่งอยู่ปล่อยเขาไปนั่น
น้านายอ่ะ
เออ ได้ตัวแม่
ลุงตัวไหนอยู่กรงใหญ่ก้มดิกดิกอยู่หนึ่ง
<laughs> แล้วไอ้ไอ้นั่นเมื่อวานก็นั่นมาเอาอีกตัวหนึ่ง
ใครใครมาเอาลุง
แท็กซี่นั่นแหละ
มาเอาตัวไหนไป
ไอ้ลงเอาไอ้ปอกสีเหลืองไป
โอ้
ขาสีเหลืองอ่ะนะขาสั้นๆน่ะนะ
โอ้ ตัวนกใหม่
นกใหม่ขาสั้น
แล้วตัวนั้นแกเอามาคืนไหม
ๆไม่หรอกแกปล่อยตัวที่เอามาจากโคแจ้
อ๋อ
ปล่อยแล้วแกก็มาเอานี่
แต่ตัวอยู่ลพบุรีก็ยังเก็บไว้อยู่
แล้วเก็บไว้
ให้แกมาเอา อยู่กับผมก็สองตัวผมไม่ได้จับมา เดี๋ยวดีไม่ดีพรุ่งนี้จับมา
พ่อขืนนี่
อ้าวเป็นไงนะข่าวดีนะข่าวดี
พ่อขืนนี่ได้ตัวตัวเมียเลยนี่มันเลยไข่มันเนี่ย
<laughs> นี่ครับผม
ไข่สองไข่ฟักเลย
ผมว่าแล้ วนกตัวนี้ผมว่าแล้วทำแม่งทำแม่งอยู่
มันฟักเลย
อ่า เจ้าอะไรนะลุง
พอดีเลยเอาไปผสมพอดีเลย
เจ้าด่างเจ้าด่างไอ้ด่างนะครับ
เดี๋ยวดัง
เป็นไข่นะครับผมผมว่าแล้ววันนั้นทำไมลุง มันทำไมผมคิดว่ามันเป็นตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์
มันขึ้นนะ
ไม่เมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมอยู่ในกรงใหญ่อ่ะผม
มันได้ มันได้นกเล็กมาด้วยไง
ผมทักไว้แล้วแหละว่ามันเป็นตัวเมีย ตอนนี้มัน
ดูดิ
ลุงไม่เห็นเราจดครูไอ้ไอ้ไอ้ป้อมมันนั้นเหรอ
เออที่มันยกยกปีก
ที่มันแหมบให้ไอ้ป้อมมันน่ะ
เออเออ
นะนั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละผมก็เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผม
ว่ามันยอมยอมเลยเนาะ
เออที่ลุงว่ามันยอมมันยอมอ่ะแต่ว่ามันแหมบเลย
นี่
นะ
มันจะได้ผสมตัว
พอมันแหมบปุ๊บมันก็เลยคึกเลยลุงตอนเนี้ย
อืมอืม
มันคึกมันก็เลยมีไข่อยู่แล้วไงมันพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วไง
พร้อมผสมพันธุ์
มันก็เลยไข่ออกมา
อันนี้ถ้าเข้ากรงติดเลยเนี่ย
โอ้
นี่ถ้าเข้ากรงติดเลยเนี่ย
นะครับเจ้าอะไรหางขาว ราหูอมจันทร์กระหม่อมแก้วนะครับ เป็นนกตัวเมีย
ถุงเงินถุงทอง
นะครับเออเป็นนกตัวเมีย นะครับพี่น้องครับผม โอ้ก็ เอาเข้าคู่ได้เลยลุงเนี่ยแบบนี้เข้าคู่ได้เลย
มาพูดได้เลยเนี่ย
นะครับ
ว่าเอ๊ะทำไมมันไปอยู่ข้างล่างแล้วก็อ๋อไข่แล้วนี่
ลุงว่ามันลุงว่ามันหนาวเหรอ
ไม่ว่ามันนกมันเป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่า
เออ
อ๋อไข่แล้ว
โอ้
ลงไปฟักไข่เลย
มันไม่มีเชื้อหรอกลุง
มีเชื้อ
ไข่ไม่มีเชื้อครับผมไข่สองฟองพอดีเลยครับพี่น้องครับผม นกเขาของเราก็ไข่สองฟองนี่แหละครับ
กินยากเดี๋ยวเดี๋ยวพอเอาถ้าไม่ติดจริงเราเอานี่เข้า
อืม มันถึงเวลามันเนาะลุงเนาะมันถึงเวลาความเป็น
ตอนที่ได้มามันเป็นนกเล็กด้วยแหละ
ความเป็น เออความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันมันก็อยากผสมพันธุ์นะครับ
พอได้ได้นกเล็กมาตอนนั้นได้เล็กมาไง
อืม แล้ว คู่นั้นเข้าหรือยังลุง
มันไม่ไข่
เทพเทพประนมไม่ไข่ใช่ไหม
อืมไม่ไข่คู่ใส่กันถ้าขยับหนีกันเรื่อยแต่มันก็ไม่จิกกันแล้ว นั่นมันคู่กันเลยนะ เนี่ยขาหลังแต่ตัวเมียไม่ลงไปหา
ครับ
มันจะเป็นไงตัวเมียเนี่ย พัฒนาได้ตัวนั้น
ลุงเอาเจ้า เอาฟูไป
ที่นอก
อืมเอาไว้ข้างนอก
เปลี่ยนกับข้าวเปลี่ยนอะไรให้ นี่ของทนายของทนาย
โอ้ นี่ขึ้นเลยใช่ไหม
ของทนาย แต่จุดไม่ค่อยคู ทนายมันขึ้นธรรมดาอยู่ยังไม่ขึ้นเต็มที่ เปลี่ยนใช้ได้ อันนี้ก็ปลูกเดียวเนี่ยอันนี้ก็ขันแล้ว
ขันแล้วใช่ไหมลุง
ขันแล้วอันนี้ก็ขันแล้ว
เออนกทะเลครับผมนกทะเลได้เวลาแล้วคึกแล้วเนี่ยอยู่บ้านมีสามกุกเต็มตัวหนึ่งเด้
เนี่ย มาจากไหนเนาะ นะ
<laughs> ไม่รู้ว่ามาจากไหน
เนี่ย
ชำไว้ชำไว้สามกุกห้อยก็มีสามกุกเต็มก็มี
เนี่ย
สามกุกห้อยไอตัว ไอเฉลยไออ่าง
อ๋อ
แต่สามกุกเต็ม มาจากบ้านจันขวัญ เฉลย
ไอ้เลยอ่างไอ้ตัวนี้ป่ะ
เฉลยที่เราไปวันนั้นอ่ะที่เราไปเอากงตะจักอ่ะเออไอเสียงเล็กอ่ะใช่
อ๋อเสียงเล็กกันเหรอที่มีอ่างพันเนื้อเหรอ
สามกุกห้อย
แต่ได้ยินแต่สองกลุ่มเท่านั้น
ครับ มาไงไม่รู้ อืมนี่ขึ้นเลยครับพี่น้องครับผม ขึ้นเลย
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ยังกับลูกผสม
ตัวไหนลุง
มันปลุกบางทีฮะปุ๊บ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 เหมือนไอ้ตัวนั้นเหมือนตัวเล็กเหมือนไอ้ลูกก้อนเลย เหมือนไอ้ตัวเลยเสียงมันคล้ายๆกัน ตัวที่เขามาคืนนี่แหละ เปลี่ยนน้ำไปก่อน ตัวที่เขามาคืนนี่แหละ
มันอะไรนะ
มันปลุกเร็วมากเลยนะมันขันเร็ว
มันขันเร็ว
มันเร่งเลย ปุ๊บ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 
เอ้ามันก็ไม่แน่เลยลุง
นะ
มันก็ไม่แน่แหละหรืออะไรมันก็ไม่แน่
เออ น้ำเดี๋ยว
มันมันเร่งอ่ะ
เร่ง
มันมันมีมีมีจังหวะบ่
อืมปุ๊บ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 
โอ
ปุ๊บปุ๊บ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอ้า คือว่าหางสั้นลุง
เออปุ๊บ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 แต่มันก็ก็ฟังดีมันนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนไอ้ตัวเล็กอ่ะ เหมือนไอ้เด็ก
มันจะเป็นลูกผสมเองได้วะโอ้ก็แน่นอนแต่ว่า
แม่อยู่แถวนั้นเขาก็เลี้ยงกันเหมือนกัน
มันก็ไม่แน่เนาะ
เออ
ไม่ว่าครับผมมันก็ไม่แน่นะครับเผื่อ โอ้คาดว่านะครับ คาดว่านะพี่น้อง อืม เฉลยเจ้าขุนสมร อืม
ปุกมาเร็วปุ๊กปุ๊กเลยแหละ
กุกกุกเลยวะ
แต่ก็ฟังดีอยู่นะ ฟังก็สมสมกับที่มันขันนั่นแหละ
อืม
สมกับตัวมันขัน
นกตัวนั้นนะครับ
ถ่ายขนเลย เริ่มถ่ายขนแล้ว
เออตัวนี้ลุงเอามาไว้ข้างในแล้วบ่
นะ
นี่
เออ มันอยู่ข้างนอกแล้วมันไก่ตัวนี้มันก็ไม่ยอมขึ้นไงอันนี้มันขึ้นกว่า ก็เลยเอาไว้ข้างในเนี่ย
โอ้นิ่งแล้วนะลุงนิ่งแล้วนะเนี่ย
ฮะ
นิ่งแล้วนะเนี่ย
มันนิ่งแล้ว
นกทะเล
เริ่มจะพอเริ่มเริ่มจะนั่นแล้ว ของทนายแล้วทีหลังมันยังไงไอ้แต้มไอ้นั่นมันมาฝึกแล้วเนี่ยแต่อยู่ในแล้ว
ทนายถูกหวยไหม
ไม่ถูก
ลุงโดนไหมลุงอ่ะเจ็ดเจ็ดเก้า
ไม่โยนเลย
เลขที่บ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันเลขนั่นเลข เลขที่มันตามอันนั้นแหละ
อืม อาจจะเป็นลูกผสม
เป็นได้ เป็นได้ตอนนั้นน่ะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อืม อาจจะเป็นลูกผสมก็เป็นได้นะครับเดี๋ยว ผมยังไม่เคยได้ยินลุงได้ยินแล้วนะครับ ไม่งั้นก็เข้าเมืองแหละตรุษจีนเข้าเมืองจุดประทัดต่ำต่ำ <laughs> โอ้ โอ้ครับดูนกตัวนี้ดู ไม่ได้ดู
ทำไมตัวอยากให้ไข่ไม่ไข่เลยลูกใหญ่แล้วสองตัว
โอ้
อยากให้ไข่ไม่ยอมไข่ ตัวอยากให้ไข่แล้วไม่ไข่
อืม โอ้หลายกาดแต่ว่าเคาะขี้เคาะอะไรแล้วใช่ไหมลุง
ใช่
โอ้ลุงได้นกอีกตัวแล้วเนี่ย เนาะ
น่าจะได้นะตัวนั้นน่ะ
เออได้ลุงได้คือได้เรื่องเหรอวะ จดไม่คูเลยใช่ไหม
แต่ยังเก็บไม่คู
มันก็ไม่แน่นะลุงเผื่อ
ของมันมันก็คูมันเอง
เผื่อลักษณะมันเป็นนกจดไม่คู ก็เป็นไปได้นะ
หรือมันจะไม่ไม่นั่นหรือว่ามันเข้าบางในนี่มันก็
เหมือนขุนสมรไงจดไม่ค่อยคูเหมือนกันนะ ปลูกเดียวนะครับเนี่ย
เดียว
อืม นกทะเลนะครับ นกทะเลนกพันท้ายนรสิงห์อืม นกสันพันท้าย
หูเปล่า
อืมเอ่ะ
หูเปล่า มันมันขึ้นอยู่แล้วแต่อยู่กับมันอยู่แต่ตัวนู้นมันคูนะคูใส่ตัวนู้น มีอ่างคำหนึ่ง นี่ติดอ่างคำ ไม่คู ลุงอยากจะคูเหมือนกัน แต่ก็อยู่กับตัวนู้นมันคูคูใส่เขาอยู่ นี่อ่างคำ <laughs> จดไม่คู
ไม่เป็นไรลุงแต่อ่างน้อยนี่จะฝึกแล้วไหม
ฝึกได้
ฝึกได้เนาะ
ฝึกไปแล้วมันพอออกได้แล้วเนี่ย
อืม ไอ้อ่างเล็ก
แต่ว่ามันยังตอนนี้มันลงไม่ขึ้นเต็มที่
อืม
<coughs> ยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวให้มันคึกก่อนลุงให้มันคึกก่อน นกทะเลนะครับ เซียนใหญ่นะนายก็เล่นนกทะเลนะครับพี่น้องครับผม นกแกต่อได้เองไอ้บัวแก้วบัวแก้วอะไรนะ
ซื้อจากนมเม็ดแดงแดงเห็นชอบกินเม็ดแดงซื้อมาจาก
ซื้อมาจากไหนลุง
จากตุ้มแบน
อืม
อันนี้มันรู้นะมันมันดูเม็ดที่นี่ที่ซื้อที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ดีแล้วนะที่ซีรีส์เนี่ยไหมนะ
เออ
ออกเม็ดขาวๆเม็ดเทาๆเหมือนเหมือนเหมือนจะไอ้นี่
มันเม็ดเม็ดหญ้าเม็ดไม่ได้นั่น เมื่อก่อนเหมือนก่อนเหมือนคัดเม็ดอะ
เออเดี๋ยวนี้เม็ดไม่ใส
ไปไปมามาเหมือนนั่นเลย
เม็ดไม่ใส
ครับ
เหมือนเม็ดแบบขึ้นลาอะไรเงี้ย เลยไม่ซื้อเลยไปซื้อจากตุ้มแบนมันโลสามสิบห้าบาท
โอ
ซื้อมาสิบ้
ได้นกตัวเมียวะดิ
ซื้อมาสิบโล
นึกว่า <laughs> นึกว่านกป่วย
เออลงไปอ้าวมันป่วยหรือไงวะมันพอดูอ๋อตัวเมียในไข่แล้ว ของไข่เลย
อ้าวครับผมตารัดได้ลูกสาวแล้ววันนี้ <laughs> นะครับ เตรียมตัวหาคู่ให้ลูกสาวเลย
ตรงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ของตัวทนายมันเป็นอย่างนี้มันไม่หายสักทีตรง
นะ มันมันชนหรือเปล่ามันชนเฉยๆมันไม่เป็นไรหรอก
ผลมันไม่ขึ้นเหมือนเหมือนมาทีแรกเลยเหมือนเหมือนมันป้อนไข่ป้อนข้าวลูกอ่ะ
อืม
ป้อนอาหารลูกแล้วผลไม่ขึ้น
ครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับผมคลิปนี้เช้านี้ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแวะมาหาลุง นะครับไม่ได้ออกต่อนกครับอาทิตย์นี้ครับผมผมติดธุระชลบุรีครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากติดตามคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ผมคนรักนกเขาใหญ่แสนห้าช่อง Jassada Sangdee ครับผมกับลุงขอลาไปก่อนนะครับผม ลุงครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับเจอเจอกันใหม่
ครับสวัสดีครับ มันจะเต็นท์มากางเต็นท์สักหลัง
ฮะ
จะเต็นท์นู่นมากางสักหลังเต็นท์เล็กหลัง กาง